งานเดินวิ่งปั่นนะครับ เพื่อช่วยเหลือกิ่งกาชาดอำเภอบางคล้านะครับนำเรียนให้ ทาง ชมรมผู้สูงอายุของอำเภอบางคล้าทราบนิดนึงนะครับว่า อำเภอบางคล้าเรามีกิ่งกิ่งกาชาดนะครับ กิ่งกาชาดเนี่ยมีหน้าที่ในการดูแลพี่น้องประชาชนมีทั้งหมดแปดภารกิจ แปดภารกิจภารกิจหลักๆ เช่นการรับบริจาคโลหิตอันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้งบประมาณส่วนใหญ่ก็มีบ้างนะครับ ที่ใช้งบประมาณมากๆก็คือการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับช่วยเหลือพี่น้องประชาชนการช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆในปีที่ผ่านมาที่ตั้งแต่ผมมาอยู่เนี่ย มีภัยทุกภัย คนที่ถึงพี่น้องประชาชนก็คือนายอำเภอกับนายกกิ่ง ไปก่อนเลยครับไม่ต้องรอไม่ต้องรอรัฐบาลไม่ต้องรอทางหน่วยงานไปผมไปสองคนกับคุณนายก็เอาของไปเยี่ยมนะครับเสร็จแล้วก็ให้มีการดำเนินการให้ความช่วยเหลือตามหน้าที่ ส่วนที่สองที่ความช่วยเหลือเรื่องของผู้ยากไร้ในพื้นที่ ที่ประสบไม่ว่าที่เจอคืออาจจะขาดแคลนเรื่องเครื่องอุปโภคบริโภคหรือว่าเรื่องของบ้านที่จะต้องซ่อมแซมอะไรต่างๆเนี่ยทางกิ่งกาชาดเนี่ยที่ผ่านมาก็ไปช่วยเหลือเยอะนะครับไปช่วยเหลือให้กับผู้ยากไร้เป็นต้นทุนให้บ้างนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของทุนการศึกษาของเด็กๆนะครับที่ยังขาดแคลนก็ช่วยเหลือปีที่ผ่านมามีคนไปขอแค่ทุนคนเดียวปีนี้ก็เลยคุยกันอยู่คุณนายก็ยังยังพยายามจะบอกว่า ถ้าเด็กนักเรียนคนใดที่อยากจะเรียนแล้วขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับอยากจะรับทุนการศึกษาจากกิ่งกาชาดก็ให้มาติดต่อให้มาประสานอันนี้ก็อยากช่วยกันประชาสัมพันธ์นิดนึงอันนี้ปีนี้นะครับเนื่องจากว่ากิ่งกาชาดเนี่ยไม่สามารถมีงบประมาณด้วยตนเอง ไม่เหมือนทางทางอบตเทศบาลที่จะต้องไปขอทางรัฐบาลมีอุดหนุนมาให้นะครับหรือจากการกับจัดเก็บภาษี กิ่งกาชาดจะทำกิจกรรมแต่ละปีเนี่ยจะต้องหารายได้ด้วยตนเอง ปีนี้ก็เลยจัดกิจกรรมเดินวิ่งปั่นนะครับเพื่อ หารายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยที่หักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยเอาไปต้นทุนในปีในการวางแผนงบประมาณปีหกสิบแปดปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยทำกิจกรรมต่างๆในปีนี้นะครับส่วนจะได้เท่าไหร่อันนี้ก็แล้วแต่นะครับส่วนที่สองที่จะได้เป็นรายได้ของกิ่งกาชาดคือเงินบริจาค เงินบริจาคที่เข้ามาในแต่ละปีนะครับก็แล้วแต่นะครับว่าจะได้มากได้น้อยเท่าไหร่ก็เอามาเสร็จแล้วเอาสองยอดมารวมกันเสร็จแล้วปีนี้ก็จะมีงบประมาณบริหารงานเช่น เสร็จเสร็จทำทำเดินวิ่งปั่นแล้วบวกกับเงินบริจาคได้ประมาณสักสามแสนเรามีเงินมาบริหารสามแสนเนี่ยก็มาเพื่อมาดูแลพี่น้องประชาชนทั้งปีในปีงบประมาณหกแปด ถ้าสามแสนนี้มีไว้แล้วใช้ไม่หมด เงินส่วนนี้สมมติเหลืออยู่ห้าหมื่นใช้ไม่หมดแล้วหมดไม่ยอมใช้เก็บไว้ เงินนี้จะตกเป็นเงินสะสม เงินสะสมก็เหมือนทางท้องถิ่นนะเป็นเงินสะสม การจะขอใช้เงินสะสมนู่นต้องไปขอสภากาชาดไทยนะครับทำโครงการขอไป ขอไปไม่ใช่ว่าขอมีเงินแสนหนึ่งจะไปขอได้ทั้งแสนไม่ได้ ได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีแสนก็ขอได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือ สองหมื่น เอามาบริหารจัดการแล้วแต่โครงการที่เราขอ อันนี้ก็คือที่มาที่ไปที่นำเรียนให้กับทาง ทางชมรมได้รับทราบเนาะ เพราะฉะนั้นก็ก็วันที่ สิบเก้า นี้แล้วนะครับ ใครท่านใดที่ได้สมัครไปแล้วต้องขอบคุณก็มาร่วมกิจกรรม ท่านใดไม่สมัครก็เป็นส่วนสนับสนุนได้นะครับ แต่ก็ในเรื่องของรับสมัครคงปิดไปแล้ว ตอนนี้ปิดรับสมัคร แต่ก็แจ้งให้ทราบนะครับว่าเรามีกิจกรรมนี้นะครับ เรื่องของ กิ่งกาชาด อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่อยู่ในวาระขออนุญาตนำเรียนนิดนึง แล้วปีนี้ การจัดงานมะม่วงยังมีเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็จะเพิ่ม <coughs> เพิ่มวัน ปีนี้ผมตั้งใจจะจัด เจ็ด วัน ปีแล้วจัดไว้ ห้า วัน เจ็ด วันก็ต้องมานั่งคิดอีกว่าในแต่ละวันผมจะต้องทำกิจกรรมอะไรบ้าง แต่ปีนี้ไม่แน่ผมเผลอๆอาจจะมีการประกวด ประกวดแม่แม่ไม้ ผมคิดไว้นะ แต่รู้สึกว่าหลายคนชอบ เดี๋ยวพี่ชาลีอาจจะชอบมาเชียร์
ใช่
<laughs> มีประกวดนะครับ มีอาจจะมีประกวดแม่ไม้ประกวดหนูน้อยนะครับ เพราะเมื่อปีแล้วเราประกวดธิดาไปแล้ว อ่า เราก็เปลี่ยน เปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนมาเป็นแม่ไม้ เพราะว่าผมรู้สึกว่าหนุ่มๆจะชอบนะครับ มานั่งเชียร์แม่ไม้นะครับ อะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวหานมติในที่ประชุมอีกทีว่าจะทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็วันเวลาก็เดี๋ยวประชุมวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมก็คงจะทราบว่าจะจัดช่วงไหน ส่วนชมรมผู้สูงอายุจะอยากจะมีกิจกรรมร่วมอะไรที่อยู่ในช่วงของ เอ่อ ในงานมะม่วงก็ยินดีนะครับ ที่จะดำเนินการให้หรือว่าจะเอาบูธตรงไหนมาจัดไว้ให้ก็จะเตรียมไว้ให้นะครับ ขอไว้เพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งของผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็จะได้มีอย่างเช่น เอ่อ มีกิจกรรมการนวดในแผนไทย เป็นบูธนวดแผนไทยบริการพี่น้องประชาชน ส่วนจะเก็บค่าบริการเท่าไหร่ก็ว่ากันไป อันนี้ก็ ก็เอาไปพิจารณาดูนะครับ เผื่อจะมีช่องทางหารายได้ให้กับชมรม ก็นำเรียนให้ ให้ทราบใน ตอนนี้เอา เอาสองเรื่องก่อนนะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายก็คงต้อง ต้องอวยพรแหละ อวยพรในช่วงเทศกาลขึ้นปีใหม่นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้องขออนุญาต อำนวยอวยพรแล้วกันนะครับ <laughs> มาแล้วขออนุญาตอวยพรแล้วกันนะ ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกที่พวกท่านเคารพนับถือนะครับ ก็ขอให้ได้โปรดประทานพรให้ทุกท่านนะครับ รวมทั้งครอบครัวนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ประสบในความสุขคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยมีความสุขมากๆตลอดไปร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปครับ ขอบคุณครับ ครับ วันนี้เอาตรงนี้เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวผมมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ เชิญครับ